วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นขาเมาท์ออแกนนะครับผมมาเป็นแบบโลหะนะครับผมนะ ก็จะตัวนี้เป็นขาเมาท์ออแกนเป็นอ่า ก็คือมันจะใช้สำหรับอ่าคล้องคอนะครับผมนะก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะสามารถกางออกมาตรงนี้จะคล้องกับคอนะครับผมนะ อ่าเราคล้องกับคอไปแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ล็อกนะครับผมนะแล้วอยากได้ระดับไหนก็เราก็ปรับเอานะครับผมนะ นี่จะเป็นขาเมาท์ออแกนนะครับผมนะแบบไม่ต้องจับนะครับผมนะจะมีที่ล็อกคอแบบนี้นะครับอ่านี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะ โอเคเราก็สามารถเป่าเมาท์ออแกนมาด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยหรือทำอย่างอื่นไปด้วยได้นะครับผมนะ นี่ นะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับผมนะจะเป็นเหล็กเหล็กหนานะครับผมนะเป็นตัว สำหรับหนีบเมาท์ออแกนนะสามารถหนีบตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะครับผมนะเรากดตรงนี้นะครับผมนะเราหนีบอ่าไปได้เลยนะครับผมนะ นี่เป็นโลหะอย่างดีนะครับผมนะคงสวยงามนะครับผมนะ นี่ก็จะมีอ่าสีดำนะครับผมนะแล้วก็สีทองแบบนี้นะครับผมนะ นี่นะผมนะขาเมาท์ออแกนนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาอ่าตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะใครอยากได้ขาเมาท์ออแกนแบบอ่าแข็งแรงดีๆไปใช้งานกันนะครับผมนะก็แนะนำเลยนะครับผมนะ นี่ขาเมาท์ออแกนอย่างดีนะครับผมนะ ครับก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรืออยากจะมาดูสินค้าที่ร้านเราก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขาเมาท์ออแกนด้วยนะครับผมนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ